เฮ้ยกอนชิสุนิมาดูนี่สิ ไม่รู้อะไรอยู่ในนี้
อะไรอะไร
นี่ไง
โอ้ เฮ้ย
ดูดิ เหมือนเกมเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ไหมคะว่า
และในด้านอุตสาหกรรมนะคะโทลีนะคะมีประโยชน์ในการ
ในด้านเกษตรนะคะเคมีอินทรีย์
ไหนเจ้าลองทายมาซิว่านี่คือสูตรเคมีของอะไร
ซี ยี่สิบ เอช สามสิบ โอ ห้า สูตรเคมีของอะไรวะ อ๋อ นึกออกแล้ว อาจารย์พุกกี้สอนมาจำได้แม่นเลย สูตรเคมีของฟ้าทะลายโจรนั่นเอง ใช่ไหมใช่ไหมล่ะ ซึ่งฟ้าทะลายโจรนะครับ เป็นรสชาติที่ขมมากนะครับ ใช้ในหลายประเทศนะครับ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งมีสรรพคุณนะครับ ช่วยบรรเทาอาการของโรคหวัดนะครับ เช่น ไข้หรือว่าไอแล้วก็เจ็บคอเหมือนตอนนี้ครับ ผมต้องการที่จะกินมากเลยครับ เจ็บคอไม่ไหวแล้ว <coughs> ซึ่งเมื่อนักวิจัยศึกษาแล้วนะครับ พบว่ามีสารสำคัญที่มีชื่อว่าแอนโดรกาโฟไลท์นี่ก็คือสูตรเคมีของมันนั่นเองครับผม
และในด้านอุตสาหกรรมนะคะโทลีนะคะมีประโยชน์ในการทำละลายใช้ในการใช้ในกระบวนการผลิตสีหมึกและกาวนะคะเนื่องจากสามารถละลายสารสารประกอบอินทรีย์ได้ดีค่ะส่วนโมเลกุลมีดังนี้ค่ะ
และรู้ไหมคะว่าในด้านเกษตรนะคะ เคมีอินทรีย์สามารถไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้าง วันนี้นะคะเรามายกตัวอย่างของดินขาวเคโอลีนค่ะ ซึ่งดินขาวเคโอลีนนะคะ มีสูตรโมเลกุลดังนี้ ดินขาวเคโอลีนนะคะ มีลักษณะนะคะ เป็นฟิล์มเคลือบใบของลำต้น ใบ แล้วก็ผลค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงของพืชได้อีกด้วยค่ะ
โอ
เฮ้ยกอน้ชิซุนิเมื่อกี้ไปไหนมาปะ
เพื่อไปโรงงาน่มา
ใช
จริงเหรอ
ใช่
โรงงานอะไร
นรกเอ้ยหยอกโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
แล้วเขาให้แบบให้พูดอะไรบ้างปะขอร้องนี่ถามมั่วหมดเลยไม่รู้ถามอะไรนักหนา
เออของเราก็พูดสารประกอบอินทรีย์ที่เราเราศึกษาต่างๆนานา
อ๋อแสดงว่าให้ความรู้ไปบ้างแล้ว
ใช
โอ่เคแล้วกอนชิไปไหนมา
ไปสวนเกษตรมาค่ะ
อือหือมั่นมากนะครับแล้วไปสอนเกษตรนี่ให้ความรู้คนอื่นบ้างปะ
ให้ค่ะ
ให้อะไรไปอ่ะ
ไปดูต้นคลิปได้เลยนะคะอธิบายไว้หมดแล้ว
โอเคนะครับ ก็อย่าลืมไปย้อนดูต้นคลิปนะครับส่วนของผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับก็ไปย้อนดูต้นคลิปเหมือนกันนะครับซึ่งนะครับพวกเรานะครับก็ให้ความรู้ไปก็เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกลับย้อนกลับไปดูด้วยนะครับก็พวกเรานะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย